ชื่อเจ๊สาอยู่จังหวัดราชบุรี ปลูกถั่วฝักยาวมาแล้วสองปี เพิ่งจะลงปลูกพันธุ์ศรแดง ครั้งแรก ถั่วพันธุ์ลำน้ำชีสองของศรแดง รับรู้ได้ถึงความแตกต่างจากพันธุ์อื่นที่เคยปลูกมา เส้นจะมีน้ำหนักดีกว่า แล้วก็ยาวกว่ากับพันธุ์ที่เคยปลูกมาครั้งก่อน ความยาวต่างกันอย่างเห็นได้ชัด แล้วปลายถั่วจะมีลักษณะสีม่วงนิดๆ อันนี้คือถั่วเนื้อ แต่ถั่วอีกพันธุ์หนึ่งอะปลายเริ่มจะมีอาการแบบนี้ค่ะ เราต้องเด็ดทิ้ง แล้วมันจะสั้นกว่า สั้นกว่ายังเห็นได้ชัดนี่ค่ะของศรแดง อันนี้ของพันธุ์อื่น เก็บวันนี้เป็นมีดที่เจ็ดได้เจ็ดวันได้ประมาณสามร้อยโล ถือว่าเป็นน้ำหนักที่ดีมาก ถ้าเทียบกับพันธุ์อื่นที่เคยปลูกมา แล้วเก็บทุกวันด้วย น้ำหนักจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ เพราะว่าเนื่องจากตอนนี้เป็นช่วงหน้าหนาว อากาศเย็นถั่วมันเลยไม่ค่อยโต แต่ว่าพอใจกับผลผลิตที่ได้มาก มันขึ้นอยู่กับดินฟ้าอากาศด้วย ถ้าว่าอากาศดีๆ วันหนึ่งมีถึงเกือบตัน ถามว่าทำไมมีความมั่นใจในพันธุ์ศรแดงลำน้ำชีสอง ถั่วพันธุ์นี้ติดตาดอกออกแขนงทุกข้อ สังเกตนะ เวลาไปซื้อนะให้สังเกตตรงนี้ ถั่วลำน้ำชีสองของศรแดงมีสารเคลือบป้องกันแมลงปากดูด ถ้าต้นสมบูรณ์นะฝักก็จะออกทุกข้อ แขนงจะติดทุกตาดอก ที่สวนนะจะฉีดยาป้องกันนะทุกๆสี่วันครั้ง เพื่อให้ต้นนะอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ถ้าต้นสมบูรณ์นะฝักก็จะออกทุกข้อ แขนงจะติดทุกตาดอก แนะนำเลยค่ะ ถั่วพันธุ์ลำน้ำชีสองของศรแดงพันธุ์ดีจริงๆ น้ำหนักและความยาวดีจริงๆค่ะ มีดีบอกต่อค่ะ